สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในสวนแตงโมครับสวยงามมากเลยทีเดียวครับใบเขียวสดงดงามครับและที่เห็นอยู่ต่อหน้าเราเป็นผลของแตงโมนะครับปีนี้บอกได้เลยว่าแปลงนี้ประสบผลสำเร็จพอสมควรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าแปลงนี้นะครับมีการดูแลอะไรอย่างไรครับสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนครับพ่อ
ครับผมนายสุธรรมสุขช่วย
คุณพ่อสุธรรมสุขช่วย
ใช่
นะครับคุณพ่อสุธรรมครับตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโรงอำเภอเกษตรศิลป์ จังหวัดสงขลา
อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา สวนแตงโมที่เราเห็นนะครับพันธุ์อะไรครับ
ไฮล็อก08
ไฮล็อก08พันธุ์นี้ปลูกแล้วกี่วันเก็บเกี่ยวครับ
60 วัน
60 วันใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงใกล้เก็บผลผลิตแล้วครับลูกมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับรู้สึกว่าจะใหญ่ด้วยนะครับตามสายพันธุ์ของเขาเลยนะครับอีกกี่วันเก็บครับพ่อ
10 วัน
10 วัน จากประสบการณ์ของคุณพ่อเคยปลูกแตงโมมาก่อนไหมครับ
เคยปลูกมาก่อน
เคยปลูกมาก่อนแต่รอบนี้แตกต่างจากทุกปีที่เราเคยทำไหมครับ
แตกต่างกัน
แตกต่างกันมากเลย
ใช่
นะครับแตกต่างกันยังไงฮะ
แตกต่างลูกจะใหญ่กว่าแล้วก็ ต้นก็ ใหญ่กว่า
ลักษณะต้นความสมบูรณ์ใหญ่กว่า
ใช่
แล้วปริมาณที่ลูกแตงโมโผล่ให้เราเห็นเนี่ย
มันก็เยอะกว่า
เยอะกว่านะครับดูแล้วชื่นใจไหมแบบนี้
ชื่นใจ
มันเป็นได้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะโฟซี
นี่เลยที่พ่อถืออยู่เอาโฟทีมาใช้
ใช่ ใช่
ฉีดไปกี่ครั้งครับประมาณ
3 ครั้ง
3 ครั้งเอง
ใช่
นะครับปกติแตงโมแบบนี้นะครับที่เราปลูกพื้นที่1 ไร่ตรงเนี้ยต้องใส่ปุ๋ยไหม
ต้องใส่ปุ๋ยด้วย เล็กน้อย
อ๋อรอบนี้ใส่เล็กน้อย
ใช่
เอาโฟทีมาฉีด3 ครั้ง
ใช่
ทุกครั้งที่พ่อฉีดเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนไหม
ชัดเจน
ชัดเจนเลย แสดงว่าการเอาโฟทีมาใช้กับแตงโมเนี่ยในความรู้สึกพ่อคิดว่าผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านงั้นขอถามอีกนิดนึงนะครับพ่อเอาโฟทีมาฉีดเนี่ย พื้นที่1 ไร่เนาะ
ใช่
หมดโฟทีไปกี่ซอง
ไม่ถึงซอง
ไม่ถึงซอง <laughs> ประหยัดไหมพ่อ
ประหยัดเยอะ
ประหยัดเยอะเลยนะครับถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าเอามาฉีดเอามาใช้เลยไม่ดีหรอกเชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อแล้ว
ทำไมไม่เชื่อ
เพราะโฟซีมันดีจริง
เราใช้เองใช่ไหม นะครับแล้วที่สำคัญเลยเวลาฉีดนะครับปลอดภัยดีไหม
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดีชอบไหมแบบนี้
ชอบ
เนาะได้ความปลอดภัยด้วยแล้วผลผลิตก็มาแบบมากมายขนาดนี้ นะครับแบบนี้คุณพ่อจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่ ใช้ต่อไป
ใช้ต่อไปแน่นอนเลยนะครับนะครับต้องบอกได้เลยว่านะครับอีกหนึ่งประสบความสำเร็จครับในส่วนของสวนแตงโมสวนนี้นะครับเอาใจช่วยครับอีก10 วันข้างหน้าจะเก็บผลผลิตแล้วเนาะ
ใช่
ขอให้ได้ผลผลิตมากๆครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ
วันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณคุณพ่อมากลาไปก่อนสวัสดีครับ